คณิตคิดสนุกตอนนี้นะครับนำลูกเต๋ามาจัดกิจกรรมครับคุณครูสามารถที่จะใช้ลูกเต๋าเนี่ยไม่ว่าจะลูกเดียวหรือ2ลูกเนี่ยนะครับจัดกิจกรรมเรื่องความน่าจะเป็นให้กับเด็กๆได้นะครับและวันนี้นะครับผมก็จะใช้ลูกเต๋า2ลูกนะครับจัดกิจกรรมสนุกๆชื่อว่าเกมแข่งรถครับกิจกรรมจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ เกมแข่งรถมีอุปกรณ์และกติกาดังนี้ครับมีลูกเต๋า2ลูกนะครับมีรถอยู่ทั้งหมด13คันแล้วก็มีสนามแข่งนะครับกติกาก็คือว่าถ้าเราโยนลูกเต๋าแล้วผลรวมเป็นเท่าไหร่เช่นกรณีนี้เป็น6รถคันที่6ก็จะขยับมารถคันไหนเข้าเส้นชัยก่อนชนะครับ แค่นี้ฮะลองทายที่ครับว่ารถคันไหนเนี่ย จะ ชนะในเกมนี้ครับเริ่มเลยนะครับ5 9เอาละ มาถึงแบบเกือบครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ยสมมุติว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนใจไหมครับถ้าให้โอกาสในการเปลี่ยนใจให้ทายครับว่า คันไหนที่จะเข้าเส้นชัยก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจได้ตอนนี้เลยนะครับ ต่อครับ4กับ2เป็น6 5 3เป็น8นะฮะ6 6 8 8สูสีครับสูสี6 10 10ครับ3 11 7ครับ เอ๊ะ7นำเลยนะครับเนี่ย6ครับ แต่ถ้าออก7นี่7ชนะเลยนะครับเนี่ย5 6 7และผลก็ออกมาแล้วครับปรากฏว่าหมายเลข7ครับเป็นรถคันที่ชนะนะครับ แต่สังเกตนะครับว่ารถหมายเลข6กับ8นี่เขาก็ตามมาติดๆเลยนะครับแล้วสังเกตอีกครับว่ารถหมายเลข1กับหมายเลขที่13นะครับไม่ขยับเลยนะครับเหตุผลก็คือนี่ครับลูกเต๋าเนี่ยต่ำสุดเนี่ยก็2นะครับเพราะฉะนั้นคันหมายเลข1ออกไม่ได้แน่นอนอยู่ที่เดิมนะเช่นเดียวกันนะคันที่13นะครับสูงสุดนี่ก็เป็น6กับ6เป็น12คันที่13ก็จอดอยู่อย่างนั้นแหละครับไม่มีทางชนะแน่นอนนะครับทีนี้ถ้าเราจะลองวิเคราะห์ดูว่าถ้า การแข่งขันนี้ดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็เส้นชัยนี้ยาวขึ้นรถหมายเลข7เนี่ยเขาจะยังเป็นผู้ชนะอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับจากการทอยลูกเต๋า2ลูกนะครับอันนี้เป็นลูกที่1นะครับก็อาจจะออก1 2 3 4 5 หรือ6นะครับมีโอกาสออกได้ เท่าๆกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับลูกเต๋าลูกที่2ก็อาจจะออก1 2 3 4 5 6มีโอกาสเท่าๆกันนะครับทีนี้เราลองดูนะครับสมมุติเรา จะทอยลูกเต๋านะครับก็อาจจะออกอะไรบ้างครับนี่1กับ1ลูกที่1ออก1ลูกที่2ออก1ผลรวมของแต้มก็จะเป็น2นะฮะและถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเราคงลูกที่1เป็น1ไว้นะครับและถ้าลูกที่2เป็น2นะครับผลรวมก็จะได้3ถ้าลูกที่2ออก3นะครับผลรวมก็จะเป็น4นะครับถ้าลูกที่2ออก4ผลรวมก็จะเป็น5นะครับและตรงนี้ก็จะเป็น6และตรงนี้ก็จะเป็น7นะครับเช่นเดียวกันครับตารางที่เหลือเราสามารถทำลักษณะเดียวกันได้ซึ่งเราก็จะได้อย่างนี้ครับ2นะครับกับ1ก็เป็น3นะครับและตรงนี้ก็เป็น4 5แล้วตรงนี้ก็6ตรงนี้ก็7เห็นไหมครับ6กับ1เป็น7นะครับตรงนี้2กับ2เป็น4สังเกตเห็นอะไรไหมครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับตรงนี้เป็น5 5และ6 6 6นะครับมาดูครับ7นะครับ7นะครับเกิดจากไหนได้บ้างนะครับ6กับ1นะครับตรงนี้5กับ2นะครับเป็น7นะครับ3กับ4นะครับ4กับ3นะครับ5กับ2นะครับเป็นแบบนี้ครับและตรงนี้ฮะ6กับ2เป็น8นะครับตรงนี้ก็เป็น8 8นะครับ8ตรงนี้เป็น8นะครับตรงนี้ครับ3กับ6ครับเป็น9นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันได้9นะครับผลรวมได้9นะฮะตรงนี้6กับ4เป็น10ตรงนี้เป็น10ตรงนี้เป็น10ตรงนี้เป็น11 11และสุดท้ายครับลูกเต๋าทั้ง2ลูกออก6นะครับรวมกันเป็น12ครับเพราะฉะนั้นนี่คือ เหตุการณ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการทอยลูกเต๋า2ลูกครับ และทำไมรถหมายเลข7จึงชนะครับ ก็เพราะว่านะครับถ้าเรามองที่ตารางนี้นะครับลองนับดูครับว่าโอกาสที่จะเกิดผลรวมเป็น7เนี่ยมีแบบไหนได้บ้างแล้วก็กี่ครั้งนี้ครับ1 2 3 4 5 6โอกาสที่ผลรวมจะรวมกันได้7มีถึง6แบบด้วยกันแต่ผลรวม ค่าอื่นๆนะครับรวมกันได้8นะครับ1 2 3 4 5มีโอกาสเพียง5แบบเท่านั้นเองนะครับผลรวมที่จะออก6นะครับ1 2 3 4 5เหมือนกันและยิ่งผลรวมเป็น12มีโอกาส แค่แบบเดียวเท่านั้นเองเพราะนั้นโอกาสจะน้อยมากๆและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมรถหมายเลข7นะครับเขาจึงเป็นผู้ชนะครับ คุณครูสามารถที่จะชี้ให้นักเรียนเห็นว่านะครับการวิเคราะห์ในลักษณะนี้นะครับจะช่วยให้เราเลือกทางที่ดีที่สุดได้นะครับเห็นไหมครับความน่าจะเป็นมีประโยชน์นะครับครับถ้าคุณครูไม่ชอบแข่งรถนะครับอาจจะทำเป็นเกมลักษณะนี้ก็ได้นะครับเป็นแบบอื่นนะครับอันนี้เป็นนกบินนะครับหรือถ้าไม่ทำในแนวนอนเนี่ยก็อาจจะทำเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้นักปีนเขานะครับแล้วก็ทำกลไกตรงนี้นะครับดึงขยับนักปีนเขาก็จะขึ้นได้นะฮะคุณครูไปสร้างผลงานอะไรมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วมาแชร์กันนะครับ